คันนี้ไปทำที่อื่นมาเดี๋ยวขึ้นภาพ insert หน่อยว่าขอบโคมแม่งกระจุยยังไง
ดูนี่ขอบโคมนะ แม่งเปิดภาษาอะไรวะ เห็นเซ็นเซอร์ให้ด้วย ดูเปิดภาษาอะไรวะนะมึงดูดิขอบโคม ใครเขาสอนให้มึงเปิดโคมกันแบบนี้ครับ
แล้วเชื่อไหมเขาขายถูกกว่าเรา 2,000 แล้วลูกค้าไม่รู้ลูกค้าก็เข้าไปทำเสร็จขอบโคมเละ กล่องพังน้ำเข้ากระจุยกระจาย โอเคนะฮะวันนี้พูดกันยาวสักนิดนึงนะแต่มีมาให้ดูทั้ง2รุ่นเลยแบ่งเป็นตัว low กับตัวท็อป W205 คันนี้มีปัญหาเรื่องกล่องมาแต่2คันนี้เหมือนกันอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมไปทำร้านอื่นมาแล้วไม่จบกล่องพังนะฮะแล้วก็มีการเราตรวจเจอว่ากล่องไม่ใช่เบอร์ของมันคันนี้ไปเปลี่ยนเส้นนำแสงที่อื่นมานะฮะกับชิปยิงแสงก็ไม่ใช่ของแท้แล้วก็กล่องก็ไม่ใช่เบอร์ของมันสุดท้ายไฟโชว์ดับใช้งานไม่ได้แต่ตอนนี้เราทำมาให้ติดแล้วเห็นไหม สองข้างเลย เห็นไหม205ต้องระวังนะฮะกล่องเขาค่อนข้าง sensitive เดี๋ยวจะอธิบายว่า sensitive ยังไงกว่ารุ่นอื่นนะฮะอันนี้ให้ดูขอบโคมหน่อยเห็นไหม ขอบโคมต้องเปิดแบบนี้นะ นี่ก็ต้องพูดเดี๋ยวจะไปพูดคันนู้นต่อคันนู้นนี่อาการหนักแต่ซ่อมเสร็จแล้ว อ่ะ นี่คือ205 W205 นะฮะตัว low อ่ะมาดูตัวท็อปอันนี้เป็น C43 ด้วยนะของแต่งเต็มนะคันนี้เบาะคู่ละ 300,000 นะ นี่ คันนี้ไปทำที่อื่นมาเดี๋ยวขึ้นภาพ insert หน่อยว่าขอบโคมแม่งกระจุยยังไง
ดูนี่ขอบโคมนะ แม่งเปิดภาษาอะไรวะ เห็นเซ็นเซอร์ให้ด้วย ดูเปิดภาษาอะไรวะนะมึงดูดิขอบโคม ใครเขาสอนให้มึงเปิดโคมกันแบบนี้ครับ
เสร็จปุ๊บน้ำเข้า
นี่
ที่บอกว่า205ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเพราะว่ากล่องเขาปุ๊บโดนน้ำปุ๊บพังเลย นะฮะอันนี้ก็โดนเบิกกล่องไป2ใบก็ไปเปลี่ยนเส้นนำแสงที่อื่นมาเหมือนกันแต่เนี้ยเละกว่าร้านนู้นนะอันนู้นผมก็ไม่รู้จักร้านอันนี้ผมก็ไม่รู้จักร้านว่าผมไม่ถามลูกค้านะว่าทำมาจากไหนไม่เอาไม่พูดนะฮะแต่ว่าไปโดนมาแต่ว่าเราก็พยายามแก้ให้เต็มที่แล้วก็กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะก็แล้วที่สำคัญคือ
นี่สลับสายไฟด้วย
แม่งไปตัดไปสลับสายไฟมั่วซั่วแบบ <coughs> เพื่อไม่ให้ไฟโชว์อ่ะแต่สุดท้ายนะฮะอย่าทำวิธีนี้นะฮะแม่งทำให้รถลูกค้ากล่องพังสุดท้ายเสียกล่องไป2ใบนะฮะ
แบบคันนี้เลยนะ
แบบคันนี้เลยแล้วก็ต้องโค้ดโปรแกรมใหม่อะไรใหม่เราก็ต้องมานั่งไล่สายไฟอีกนะฮะซึ่ง บอกตรงๆนะเรื่องโค้ดโปรแกรมเราไม่อยากยุ่งนะฮะแต่เรามีบริการต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อะไรที่มันเป็นฮาร์ดแวร์ตรงรุ่นทำให้ถูกหลักถูกขั้นตอนของเขานะเราก็ต้องทำแบบนั้นคันนี้นี่เสียหายตั้งแต่เปิดโคมแล้วตะกี้ขอบโคมเป็นไง กริป นะฮะเพื่อนๆโทรมาสอบถามแล้วเชื่อไหมเขาขายถูกกว่าเรา 2,000 แล้วลูกค้าไม่รู้ ลูกค้าก็เข้าไปทำ ทำเสร็จขอบโคมเละ กล่องพัง น้ำเข้ากระจุยกระจาย เฮ้ยผมถึงบอกว่า <coughs> เพื่อนๆนะฮะ เปรียบเทียบด้วยถึงวิธีการขอดูงานที่เคยทำไปนะ เปรียบเทียบถึงวิธีการทำถ้าร้านไหนเข้าไปแล้ว แล้วบอกวิธีการทำไม่ได้ว่าเปิดโคมยังไงนะฮะเขาไม่รู้อยู่แล้วว่าสูตรเคมีเราเปิดอะไร เราใช้เคมีเปิดนะฮะเราบอกเลยเรากล้าบอกลูกค้าเลยว่าเราใช้เคมีเปิดเพราะฉะนั้นขอบโคมจะต้องอยู่ครบหมดทุกอย่าง แต่ถ้าร้านไหนว่าเออพี่ทำเลยทำเลยเนี่ยนั่นน่ะเละแบบคันนั้นน่ะโอ้หนักเลยคันนั้น ลูกค้าเสียตังค์หลายหมื่นเลยทีนี้ คันนี้ก็พอๆกันนะฮะแต่นี้แก้ได้จบได้ไม่ต้องห่วง แล้วก็คันนี้สั่งฟื้นฟูเดี๋ยวมาดูว่าฟื้นฟูเสร็จแล้วเป็นยังไงด้วย โอเคไปเสร็จ